วัดไหมรอบนี้ วัดจริงๆ วัดอีกแล้ว
วัด อันเนี้ยวัด
วัดใจสุดๆเลย เอ้ย พวกนี้มันออกแบบโมเดลไอ้ตะข่ายกรงที่มันขาดอะ ขาดเหมือนกันเลย
เออ
<laughs> ไม่คิดจะ
อะเหมือนกันเด๊ะ
ไม่คิดจะขาดแบบอื่นบ้างเหรอ โอ้โห ขาดโรงงานเดียวกันด้วย
บอกเลยว่าเหมือนกันจัด
ขี้เกียจปั้นโมเดลแล้วสงสัย <laughs> โมเดลตะข่ายปั้นยาก
ๆน่าจะ น่าจะอย่างนั้นแหละ ไหนวะ
นะ นั่นนะ
กูเลยมา
เฮ้ย ไม่เลยเท่าไหร่ เลยไปนิดเดียว เพื่อนไม่ติดตามนะ แต่ก็โดดไปที่เดียวกัน
ใช่เหรอ
ใช่
สี่ร้อยกูดึงล่ม
มันไม่ดึง
กูร่อนยาวๆ วัดอยู่ในวง
สบายละ
โถมมาแน่นอน
ไม่ในวงพี่ขอบวง
ก็ดี
ขอบ อืม แค่ข้าม
ขอบจัดๆ
แค่ข้ามเขาข้างวัดไปก็เข้าวงละ ต้องมีคนโดดสะพานมาแน่นอน อยากเอาแท็บไปวางให้เต็มเลย <laughs> มันต้องมีคนโดดมาแน่ๆอ่ะ
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่
เอาแท็บไปวางไว้ โดดมาเกม วางด้านโน้นอ่ะ ด้าน ด้านที่มันโดดมา <laughs> คือมันแตกตั้งแต่ตรงโน้นเลย
หาแทบไปวางสะพาน ให้หมด แม่งจะเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห แม่งปุบปับปุบปับปียังเลย
แล้วดักนะ ดักดูด้วยไปดักยิงดักดู
ฟาร์มข้างๆกันนะ มาแค่สองคน
โอเค
ดูสิ เพื่อนแม่งไปบ้านเล็กบ้านน้อยละ
เพื่อนไม่ใจเลยอ่ะ มันบอกรันไม่ถึงเว้ย
กูถึงอะ
<laughs> มันไม่ถึง มันไม่ใช่เรา เราสายรั่น
ต้องเข้าหน้าบ้าน นี่
<laughs> ผมเข้า
แวบ
ผมเข้าในบ้าน นี่ ร่มมาเกี่ยวอยู่ในบ้านพอดี
Five minutes later.
เฮ้ย เอ็ม ยี่สิบสี่
อ่า เหมือนกันเลย พี่จะเอาเหมือนผมเลยใช่ไหม โอ้ย ใส่คูณแปดไม่เหมือนวะ พกกระสุนมากี่นัดเนี่ย
สองร้อยกว่านัด
ผมพกมาสี่ร้อย แต่ เอ็ม ยี่สิบสี่ ผมมีเจ็ดนัดนะ <laughs> ใช้สอยยังประหยัด
เอาไหม เอาไหม
มีเท่าไหร่ ขอสักสิบนัดพอ
อ่ะ
ยี่สิบสี่ เค ขอบคุณครับ ไปวิ่งต่อ ปืนพี่นี่ลายมากับ <laughs> ไม่ซื้อ
ปืนฉีดน้ำ
เออ ซื้อร้านไหน ซื้อช่วงสงกรานต์ใช่ไหมเนี่ย ของผมสีแดงทองพี่ซื้อมาช่วงตรุษจีน ไม่เจอแท็บเลยหรือว่าไม่ได้สังเกตก็ไม่รู้
หาแต่วิกเตอร์อยู่
ใช่หาแต่วิกเตอร์ ถ้าเราสู้ริมน้ำนี้สู้ได้นะเพราะถ้าเราเปิด ไอ้เจตี้ฝั่งโน้นมันจะช่วยเรา เฮ้ยมันจะโดดสะพานวะ แน่นอนเลย ไหน ขอซูมดูดิ โดดสะพาน ป๊าบฟู บัมหมอ
โอ้โห
มาละมันมาละ รถสอง
ฝั่งนู้นไม่มีคนแล้วใช่ไหม
ฝั่งโน้นเหรอไม่เห็นนะ ไอ้พวกนี้มันโดดข้ามมามันอยู่ออก
เอ้ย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 
มันออกจากบ้านตรงนี้อ่ะไม่น่าจะเห็นอะไร
เอ้ย สองคน
หลังเนินเหรอ
ใช่
เจอละนี่ขึ้นบ้านนี้ละ
นั่นน่ะวิ่งอยู่นั่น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 วิ่งอยู่เลย
ตีหนึ่งเต็มตี้เลยเต็มตี้เลยเต็มตี้เลย อย่างน้อยผมเห็นสามคนน่ะวิ่งเข้าบ้านเอาสี่ครบละ
เมื่อกี้มันก็เช็คฝั่งนู้นอยู่นะ
ใช่ พี่ผมเห็นรถถังลอยลงมานะพี่เห็นเหมือนผมหรือเปล่า แปดสิบอะ
ใช่
โอ้โห ไม่เป็นไรแปะ ซี โฟร์ ติดก็เกมเหมือนกันนะรถถังอะ
<laughs>
ขอมันมาใกล้ๆอ่ะแปะ ซี โฟร์ ได้อ่ะเกมเลยล่ะ เป็นแกกับเจ้าของบ้านแล้วนั่น เฮ้ย
เฮ้ย
สะพานสะพานสะพาน โอเคข้ามไปละข้ามไปละ แล้ววง วงต้องขึ้นอ่ะพี่
ที่หิน
เห็นแล้วละ เพื่อนเปิดดิ เพื่อนไม่เปิดอ่ะพี่ชอบเปิดเอง รถข้าม
มาอีกคันหนึ่ง
เราต้องอ้อมเข้าวงอ่ะพี่ไปทางไหนดี
เฮ้ย
หลัง
นู่นแน่
หลังบ้านไหม หลังบ้านไม่ได้ดิมันกินหมู่บ้านไปครึ่งหนึ่งอ่ะ
ใช่เนี่ยอ้อมไอ้นี่ไปก่อน อ้อมไปแปะซีโฟรถถัง
ได้นะ มันมีบ้านที่อยู่นอกวงอ่ะเราไต่เข้าจากทางนั้นก็ได้บ้านนั้นออกมาเกือบถึงริมน้ำเลย ข้างหน้า
เดี๋ยว
นั่นน่ะ
บ้านนั้นรู้สึกก็มี
เนี่ยผมไปถึงบ้านกับ เอ็น อี อ่ะ บ้านขาวเนี่ยแล้วเข้าทางนี้ได้ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยรถถัง
อยู่ไหนอ่ะ ข้างบนเหรอ
หาหิน
โอ้โหโดดอยู่ ต้องเข้าทางนี้แล้ววะ เข้าทางบ้านนี้แหละ เฮ้ยมีคนมีคนห้องน้ำ
รถถัง
ระวังนะ แปะ ซี โฟร์ ได้ไหม
โอ้โห
เพื่อนเปิดจุดแล้ว
มึง
เข้าบ้านเข้าบ้านนี้
เออ ไปทางนู้นกันเองเลยไป นั่นแหละ
หมอบทุกคนพร้อมใจกันหมอบ <laughs> แล้ววงอย่างเฮี้ยเลยพี่วงเฉียงไปด้านโน้นอะ
เออ
เราต้องออกหมู่บ้านไปทาง ออกหมู่บ้านไปเข้าด้านขวาของวงอะ เดี๋ยวผมล่วงหน้าไปก่อนนะ go เข้าไปทีละ กระโดดหน้าต่างเข้าไป ตึกต่อไป มีคูณหก หมดกระสุนหมด ไอตัวซุ่มยิงเราออกมาแล้วนะ ยังอยู่ในบ้านนั้นเราต้องไปออกซ้าย ยิงสุ่มยิงสุ่ม ไม่สุ่มละไม่สุ่มละ ยิงโดนแล้วไม่สุ่มละ ใครบีเซตเคลียร์พื้นที่มาอีก ใช้ยากันใช้ยากัน
ไอ้เหี้ยเฮ้ยอีกแล้ว
โอ้โหวง เออเหลือตัวสุดท้าย
จบ <chuckles> ไอ้
ที่สิบเนี่ย
เออ